การรับฟังคำทำนายนี้จะช่วยให้คุณล่วงรู้ทิศทางของพลังงานในปี 2569 และเข้าใจวิธีการแก้เคล็ดด้วยการทำบุญที่ตรงจุดกับดวงชะตาของแต่ละวันเกิด คุณจะได้รับแนวทางในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ การเงิน และสุขภาพ เพื่อเปลี่ยนปีที่ท้าทาย ให้กลายเป็นปีแห่งการเริ่มต้นความมั่งคั่งและมั่นคงอย่างแท้จริง สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ผมกลับมาพบกับทุกคนอีกครั้ง ในวาระที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2569 ในฐานะที่ผมศึกษาศาสตร์แห่งดวงดาวและธรรมะมาตลอดหลายสิบปี ผมเห็นวัฏจักรของชีวิตคนขึ้นลงมานับครั้งไม่ถ้วน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกทุกคนก่อนเริ่มเลยคือ ปี 2569 นี้ไม่ใช่ปีที่ง่ายสำหรับใครเลยครับ แต่มันจะเป็นปีที่คัดกรองคนจริง คนที่รู้จักวางใจให้ถูก และคนที่ทำบุญให้ตรงกับจริตของดวงชะตาตัวเอง วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อบอกว่าคุณจะรวยฟ้าผ่า หรือถูกหวยรางวัลใหญ่เพียงอย่างเดียว เพราะโชคลาภเหล่านั้น ถ้าบุญเก่าไม่ถึง มันก็มาไม่ถึง แต่ผมจะมาบอกว่า บุญแบบไหนที่จะช่วยเปิดทางให้ชีวิตของคุณเดินต่อไปได้โดยไม่สะดุด เพราะดวงคนเราแต่ละวันเกิด มีบทเรียนที่ต้องสอบให้ผ่านไม่เหมือนกันครับ หากคุณฟังจนจบ คุณจะพบกุญแจสำคัญที่ใช้ไขประตูวาสนาของตัวเองในปีหน้าอย่างแน่นอน สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในปี 2569 นี้ พลังงานหลักของคุณคือเรื่องของการเยียวยาใจ และการปล่อยวางภาระที่แบกไว้เกินตัวครับ ภาพรวมชีวิตของคุณในปีนี้จะรู้สึกเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกาย เหมือนเดินแบกหินขึ้นภูเขาที่คุณไม่ได้เป็นคนสร้าง แต่มันเป็นหินที่คนรอบข้างเอามาฝากไว้ด้วยความเกรงใจของคุณเอง คุณเป็นคนที่ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน จนบางครั้งลืมถามตัวเองว่าเราไหวไหม ในเรื่องการงานนั้น งานปีนี้ไม่ได้แย่ครับ มีงานเข้ามาตลอด แต่จะเป็นลักษณะงานที่ต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่น หรือต้องไปแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำทิ้งไว้ ทำงานหนักมาก แต่เครดิตมักจะถูกเฉลี่ยไปให้คนอื่น ดังนั้น บุญเสริมดวงการงานที่ผมอยากจะแนะนำให้คนวันจันทร์ทำคือ การทำบุญกับโรงพยาบาล ผู้ป่วย หรือผู้พิการครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือด หรือช่วยค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพราะบุญเหล่านี้มีอานิสงส์ในการปลดเปลื้องภาระชีวิตคนอื่น เมื่อคุณช่วยให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์ทรมานทางกาย อานิสงส์นี้จะสะท้อนกลับมาให้คุณมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระในที่ทำงาน หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในยามที่คุณกำลังจะหมดแรงครับ ในด้านการเงิน เงินจะเข้าเป็นช่วงๆครับ แต่ที่น่าห่วงคือ เงินจะไหลออกเพราะความจำเป็นของคนรอบตัว ไม่ใช่เพราะคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือย วิธีแก้ดวงการเงินรั่วคือ การทำบุญค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดหรือสถานที่สาธารณะครับ แสงสว่างและน้ำคือพลังงานแห่งการไหลเวียนที่ไม่ติดขัด จะช่วยให้เงินที่ควรจะเป็นของคุณยังคงอยู่กับคุณ ส่วนความรักปีนี้ต้องระวังความสัมพันธ์ที่คุณเป็นฝ่ายให้มากเกินไป จนเขามองว่าเป็นของตาย ให้ทำบุญปล่อยสัตว์ที่ถูกคุมขังครับ เพื่อเป็นเคล็ดในการปล่อยใจตัวเองจากพันธะที่ไม่อิ่มเอม สุขภาพระวังอาการเครียดสะสมจนนอนไม่หลับ ให้สวดมนต์บทสั้นๆก่อนนอนทุกวันพระเพื่อเคลียร์พลังงานลบออกไปครับ ต่อมาคือท่านที่เกิดวันอังคาร ปี 2569 คือปีการหยุดแรงกรรมและเปลี่ยนวิธีสู้ครับ คุณเป็นคนสู้เก่งอยู่แล้ว แต่ปีนี้ถ้าสู้แบบเดิมจะล้าเปล่าๆ ในเรื่องการงานคุณจะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่ง และเจอกับคนที่ไม่ค่อยพูดตรงๆ มีการเลื่อยขาเก้าอี้หรือชิงดีชิงเด่นกันสูงมาก บุญที่จะช่วยคุณได้คือ การทำบุญสร้างถนน สร้างสะพาน หรือทำทางเดินเท้าครับ อานิสงส์นี้จะช่วยเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นทางผ่าน หรือทำให้คนที่จะมาขัดขวางคุณต้องถอยออกไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงปะทะ ด้านการเงินมีรายได้ดีครับ แต่มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายกระทันหัน เช่นรถเสีย บ้านรั่ว หรือมีเรื่องต้องซ่อมแซมใหญ่โต ให้ไปทำบุญลงศพหรือผ้าขาวห่อศพครับ เพื่อเป็นการตัดเคราะห์แบบฉับไว ให้เรื่องร้ายๆกลายเป็นเบาถ่วงครับ ส่วนความรักปีนี้ต้องระวังอารมณ์ที่ร้อนใส่กันจนบ้านแตก ให้ทำบุญด้วยของคู่ครับ เช่นเทียนคู่ รองเท้า หรือถวายสังฆทานที่จัดเป็นคู่ เพื่อเสริมดวงความสัมพันธ์ให้หนักแน่น และเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพระวังอาการอักเสบ ปวดหัว หรือความดัน ให้ลองแบ่งเวลานั่งสมาธิเพียงวันละ 9 นาทีในวันอังคารครับ จะช่วยปรับธาตุในร่างกายให้สมดุลครับ สำหรับคนเกิดวันพุธ ปี 2569 คือปีแห่งคำพูดและสติปัญญาครับ ไม่ว่าคุณจะเกิดพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา การขาย ออนไลน์ หรือสื่อต่างๆ จะโดดเด่นมาก แต่ความเด่นนี้มักมาพร้อมกับคนอิจฉา บุญที่เสริมงานให้คุณมากที่สุด คือการบริจาคหนังสือ อุปกรณ์การศึกษา หรือเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์หนังสือธรรมะครับ เพราะการให้ปัญญาแก่ผู้อื่น จะส่งผลให้คุณมีความคิดที่เฉียบแหลม เจรจาอะไรคนก็เชื่อถือ เรื่องการเงิน เงินของคุณในปีนี้มาจากคำพูดครับ พูดดีได้เงิน พูดเสียเสียทอง ให้เสริมดวงด้วยการช่วยทุนการศึกษาเด็กยากจน เพื่อเป็นการปูทางให้การเงินในอนาคตราบรื่น ความรักระวังเรื่องคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ไปกรีดใจคนฟัง ให้ทำบุญด้วยการเขียนคำอธิษฐานจิตที่ดีลงในใบโพหรือกระดาษ แล้วนำไปไว้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือตั้งจิตอธิษฐานในวันพระ เพื่อขอขมาเจ้ากรรมนายเวรเรื่องสัจจะวาจา สุขภาพ ระวังระบบประสาทและอาการนอนไม่หลับจากการคิดวนเวียนครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัส ปีนี้เป็นปีแห่งบุญของครู ผู้ให้ และศรัทธาครับ คุณจะมีดวงผู้ใหญ่สนับสนุนดีมาก แต่คุณต้องวางตัวให้เป็นที่น่าเมตตา การงานมีเกณฑ์ขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้น บุญใหญ่ที่ควรทำคือการทำบุญกับครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือช่วยเหลือนักบวชที่เจ็บป่วย อานิสงส์นี้จะเปิดวาสนาอาชีพให้คุณก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเงินถือว่ามั่นคงขึ้น แต่ห้ามค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด ความรักมีความเข้าใจกันดี แต่อาจจะจืดชืดไปนิด ให้ลองไปทำบุญร่วมกัน ด้วยการถวายผ้าไตรจีวร หรือของใช้ที่จำเป็นต่อสงฆ์เพื่อเพิ่มบุญบารมีคู่กันครับ คนเกิดวันศุกร์ปีนี้ต้องเน้นเรื่องบุญของความรักและความพอดีครับ คุณอาจจะรู้สึกว้าวุ่นใจเรื่องคุณค่าในตัวเอง หรือรู้สึกว่าทำดีไปก็ไม่มีใครเห็น ในเรื่องงาน ระวังการใช้อารมณ์ตัดสินใจจนเสียงานใหญ่ การเงินมีเกณฑ์ได้ใช้เงินซื้อความสุขตามอารมณ์บ่อยครั้ง ให้แก้เคล็ดด้วยการทำบุญบูรณะซ่อมแซมพระพุทธรูป หรือทำบุญเครื่องประดับพระพุทธรูปครับ อานิสงส์นี้จะช่วยให้คุณกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวเอง และทำให้รูปลักษณ์หรือเสน่ห์ของคุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจ แต่ต้องดูให้ดีว่าเขามีเจ้าของหรือยัง ให้ทำบุญด้วยดอกไม้หอม หรือของหอมถวายพระ เพื่อเสริมเสน่ห์ที่บริสุทธิ์ครับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ ปีนี้เป็นปีแห่งความอดทนและผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ งานของคุณอาจจะหนักและต้องใช้ความเพียรสูงกว่าวันอื่น แต่ผลตอบแทนจะคุ้มค่ามาก บุญที่ควรทำคือบุญที่เกี่ยวกับที่ดิน เช่น ซื้อที่ดินถวายวัด หรือบริจาคอิฐหินดินทรายเพื่อสร้างถาวรวัตถุ เพราะจะช่วยให้ฐานะและการงานของคุณมั่นคงเหมือนรากฐานที่ฝังลึก การเงินมีเกณฑ์ได้ลาภลอยจากการทำงานหนัก ความรักให้ระวังความตึงเครียดจนไม่มีเวลาให้กัน ให้ทำบุญด้วยการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ หรือวัดเพื่อลดทอนอัตตาและความเครียดในใจครับ สุดท้ายท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ปี 2569 คือปีของผู้นำและการลดอัตตาครับ คุณมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางอนาคตไปเลย งานจะได้รับความรับผิดชอบที่สูงขึ้น บุญใหญ่ที่เหมาะกับคุณคือการสร้างพระพุทธรูป หรือสร้างศาสนสถานครับ เพื่อเสริมบารมีและอำนาจการปกครองของคุณให้คนยอมรับนับถือ การเงินไหลลื่นดี แต่ต้องระวังเรื่องการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ความรัก คนรักจะเกื้อกูลเรื่องงานได้ดีมาก ให้ชวนกันไปไหว้พระแก้วมรกตหรือศาลหลักเมืองเพื่อเป็นสิริมงคลครับ สุขภาพ ระวังเรื่องหัวใจและสายตา ให้ทำบุญบริจาคค่าไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้ดวงตาและดวงใจครับ ปี 2569 นี้ไม่ใช่ปีที่ดวงใครจะแรงจนฉุดเอาไม่อยู่หรอกครับ แต่มันจะเป็นปีที่คนรู้จักทำบุญให้ตรงกับจุดอ่อนของดวงชะตาตัวเอง และวางใจให้สงบจะผ่านไปได้อย่างมั่นคงที่สุดครับ หากคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้น ตรงกับชีวิตหรือเข้าถึงความรู้สึกของคุณ ผมอยากให้คุณร่วมแสดงพลังแห่งศรัทธา โดยการพิมพ์คำว่า สาธุ หรือขอบคุณไว้ในคอมเมนต์ครับ เพื่อเป็นการยืนยันกับจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วที่จะรับพลังงานดีๆ และเปลี่ยนชีวิตตามแนวทางที่ถูกต้อง ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อที่เราจะได้พบกันบ่อยขึ้น ผมยังมีเคล็ดลับการใช้ชีวิต และการวางจิตตามหลักธรรมะอีกมากมาย ที่จะมาแบ่งปันให้ทุกคนในคลิปต่อๆไป เพื่อให้พวกเราก้าวข้ามทุกวิกฤตไปด้วยกันอย่างมีสติ สุดท้ายนี้ ผมขอตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยคุ้มครองกัลยาณมิตรทุกท่านที่รับฟังอยู่ณที่นี้ ขอให้ปี 2569 เป็นปีแห่งการตื่นรู้ เป็นปีแห่งความมั่งคั่ง และเป็นปีที่คุณสามารถก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างสง่างาม คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปในทางธรรม ขอให้สำเร็จพลันด้วยบุญที่ท่านได้กระทำมาอย่างถูกต้องและถูกทาง สาธุครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ